ว่าร้องเพลงผู้เดียว
อ่ะ เออความสุขให้
นี่อันนี้กับความสุข
อันนี้รถเพิ่นเตนี่อุ้ย
เราเราโอ้ยความสุข
อันรถสมัยใดนี่
มาทำไมนี่ละนี่
สมัยนี้ละ
ปาดเพิ่น ห้วยปาดที่โทคืองามแท้เบิ่งดูมอเตอร์ไซค์เพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเกษตรเด้นี่เพิ่น
รถย้อนยุคโอ้
ได้มาเพิ่นก็ซื้อความสุขเล็กๆน้อยๆอันนี้ เป็นสวนเกษตรพอเพียงของพ่อเพิ่น
ปีเอาว่าปี ใช่ปีเอาว่าโอ้ปีเอา
สิพาไปเบิ่งไก่เพิ่นเลี้ยงไก่
นะ โอ้ปีหลาย
เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงไก่จักโตก็แม่
ร้อยกว่า
150
150
150
150ปาดเบิ่งไก่เพิ่น
นี่เด้อ
ได้มื้อละจักแผง
อันมือละสามแผงมือละสามแผงกว่า
โอ้ยมือละสามแผงก็โอ
ปาดเบิ่ง
บาดนี้
เคแล้ว
ดูเพิ่นน่ะ
ซุมนั้นบ่ทันได้ไล่ใส่กันเด้ซุมนั้นซุมมาใหม่น่ะ
อ่าฮะ อ๋อ
เพิ่นเป็นร้านค้านำเนาะเพิ่นก็เลย ขายไข่ง่าย
ขายง่ายเบิดอีหยัง
ขายง่ายหมดเนาะ
บ่พอ
ของอีหยังเอาไปวางหันเบิด
โอ
ของหัวของสวนน่ะ
้ สำบายเนาะเพิ่นคือบ่ปลูกเพิ่นคือบ่ทันลงผักอีก
เอาเพิ่นบ่ทันได้ลงเพิ่นสิเปลี่ยนแปลงไหม
บ่ได้ลงบ่ได้ลงเขาจะเปลี่ยนจากไม้นี่แน่นี่
โอ้
เพิ่นสิเริ่มสิเปลี่ยนแปลง
ไก่สองคอกตัวนี่
ไก่สองคอกอันนี้มารุ่นเอามาใส่กันบ่ได้ไล่ตัว้กัน
แค่สองขอบ โอ
โอ
มันมาคนละ
้
เอาเป็นเอาตาย
รุ่นแม่นบ่
อันนี้คนละรุ่น
มันคนละรุ่นแม่นบ่
เอ้ย
ใกล้กันบ่ได้
โอ้ยบ่ได้เลยข่อยบ่รับ้เจ้าเจ้ามารุ่นตอด
โอ
ไม่เก่าหูจักเลย
ไม่เอาหัวจักกันน้อง
ซุ่มป่าเพิ่นเด้ซุ่มป่าเพิ่นเลี้ยงบ่ภาพ
ปลา ปลาปลานี่สิบ่มีอยู่หน้า
ยายมันมาอันปีออกมาทำแม่มาสั่น ปีกล้วย
ดีกว่ากับพี่บ่ อันนี้ใกล้บ้าน
ปีกล้วยหลายโพด
อันนี้ใกล้บ้านใกล้บ้านเนาะ
หลาย
เดี๋ยวถ้ามีก็สิเอามาให้
ใกล้บ้านเลยปล่อยธรรมดาสิขัง
อัน
ปีซ้ำพี่ตัวใหญ่
พี่ป้าเอามา
เดี๋ยวสิให้ตาตัดมาให้
ปีว่าต้องพูดถึงนะปีต้องปี
เราสิเฮ็ดไหมเราสิเอารถไถมาไถนี่มาคืนตัวนี้คืน
โอ้เอารถไถมาไหน ว่าบ่ยากดอก
แล้วเราสิเฮ็ดเป็นร่อง
บาดอันนี้ในสวนเพิ่นก็มีแต่กล้วย
นี่เด้ปากกล้วยเรา อันนี้กล้วยหยัง
มีสวน กล้วยน้ำว้า
บ่ให้มันเหลือหลายต้นแท้
แม่น ฮะ
ให้มันเหลือหลายต้นแท้
เข้าออกสิ
แม่นต้องเอาออกเด้
จังว่าเดี๋ยวนี้เราจะตัดออกซุมมันขึ้นแล้วนี่
ตัดออกครับให้เหลือสองต้นพ่อให้สองต้นสามต้นพ่อมันหลายต้นมัน
บ่ต้องออกหลายๆเลย
หน่วยไปไง
แม่น
ง่ายเจ้าเห็นหน่วยอันอยู่หน้าเจ้าสิวายเนาะ
พี่อันเดียว
เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งหน่วยมัน
อัน
อัน
เอา
เอา
กระบอกกันตัวน่ะ
ไปส่ งเขาเจ้าเขาเจ้าให้หวีละ
กระบอก
เขาเจ้า
20 บาท
ให้
ติ
20 บาทเขาเจ้าไปขาย 45พุ่นน่ะ
บัดทีนี้อัน
ปาด
ก็เลย ซุมเขาเจ้ามาจับแล้วปุ๊บนี่
บ่
ต่อไปปุ๊บนี่เขาเจ้า
มีต่อเลย
เออ
มาถามว่าเท่าไหร่40ว่าซั่น
เออ
เออเขาเจ้าไปขาย40บาท
เอาได้แล้วเจ้าลองเบิ่ง
อันต้องเอาอันนั้นออกเด้เนี่ยอันนี้แท่งเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเป็นแท่งอัน
แข่ง แข่งขึ้นแข่งแล้วลูกชายก็เฮ็ด
เพิ่นเฮ็ดเป็นแท่งอันน้ำ
เจ้าว่ามันหน่วยหน่อยบ่ใหญ่
อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยเพิ่น
พุ่นน่ะ
อันนี้ก็จะเป็นป่าบักฮุ่งเพิ่น
<laughs> เอาอันขวดกระดิ่งแดงก็มาให้เบิ่งว่าเบิ่งเนาะ
แม่นขนาดนี้ขนาดนี้แม่น
ได้บ่ อันบ่ใหญ่ คักว่าเจ้าว่า
คัก
แต่กี้หม้องนี้เพิ่นเลี้ยงปลา
เฮ็ดใหญ่ๆจังซี่แหล้วแต่ว่า บ่อันเฮ็ดมันหลายปานนี้เด้ให้เฮ็ดมันหลายปุ๊บ มันมีขายตลอดก็จริงอยู่แต่ว่าหมากมันน้อย
อืม
เราสิมารวมเบิดแล้ว
หมากม่วง
เออบอกวิธีเพิ่นเฮ็ดแหน่
เดี๋ยวนี้เรา เฮ็ดอันนี้หลายเราเลยอัน
บ่ต้องล้ม
บ่ซุ่มอันซุ่มนี่แหม
ให้เหลือแค่สองต้นโอ้พอมีหมากม่วงไหม
นี่แหมซุ่มบ่ซุ่มนี่แหม
ต้นไหน
ซุ่มต้นไหนที่มันสิตายสิหยังจังซี่มันเป็นจัง้ซั่นมันย้านมีโรคมีภัยเราสิเสียออกมีเด้นี่คิดว่าบ่สมบูรณ์
โอ มีครับมี เพราะว่ามันบ่สมบูรณ์ตัวมัน
ให้เพิ่นไปเบิ่งของตาเด้อเพิ่นเอาไว้จั่งใด
ให้ ตัดเหลือแค่สองต้น
ติ
เออ
แม่นครับแล้วก็ไอ้
เงามันว่าแม่นส่ำใหญ่กว่าตัวคน
แล้ว
ที่เพิ่นเอาไว้
อ๋อ
แล้วเพิ่นให้
ตัดให้เหลืออยู่สามต้นพอ
อันนี้ก็แสดงว่ามีแนวเป็นนี่บ่สมบูรณ์
แม่นครับนี่บ่สมบูรณ์บ่
แม่น อัน
นี่แหละขนาดพันธุ์ดีๆเด้นี่มึงดูกล้
สมบูรณ์ แม่น
วิธี
วยหอมนี่
อันวิธีเพิ่นวิธีอันเพิ่นเฮ็ดนั่นคือให้ปุ๋ยนี่ก็ไปเบิ่งเอา
เอาเสี่ยวหยังมากันบ่มันเป็นเชื้อราตินี่
นี่เด้ไต่โคดามาหั่นเด้
แม่น
โอ้
ไต่โคดามาอยู่อันเกษตรตอนนี้ผมกำลังเอามาขยายอันขยายอยู่บ่ทันเอาไปมีข้าวกล้องบ่
บ่
ว่าสิไปหุงข้าวกล้องเอามาใส่อยู่ครับผม
ติ โอ้ของมาแล้วนี่ติอันนี้เราเริ่มตัด
ครับ
โอ้
ออก
บอกวิธีเพิ่นตัดออกตา
ตัดแซงแล้วเหลือต้นนอขึ้นมาแล้วก็ให้เหลือต้นใหญ่
อย่าให้เกินสี่ต้น
ให้เหลือต้นใหญ่นั่นประมาณจักต้นหรือสองต้นพอ
อืม
แล้วก็มีต้นน้อยเลี้ยงไล่ขึ้นไปอีกแต่ว่าตรงนั้นให้ตัดขึ้นถ้ามันขึ้นตัดออกมันขึ้นตัดออกเพราะมันน้อยน้อย
ตัด ตัดซุมมันนั่นต้นน้อยๆออก
แม่นครับแล้วก็เอาอันไอ้ซับตัวนั้นล่ะใส่แล้วก็เอาขี้ไก่เข้าไป
หั่นละเราก็สิเฮ็ดซั่นล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ให้เรา
หว่าน
อืม
อันนี้ก่อน
ให้เราพักวันกัน
อืม
เราแต่ว่ามันเป็นภูเป็นร่องแล้วเลยสิมัน
แม่นครับแม่น
พืชใหม่
อืม
พอพื้นไม้พอพื้นไม้ พืชไม้ไก่ก็มีขี้ไก่ก็มีแต่ว่าถ้าอันบ่อันนั้นเรื่องว่าเรื่องที่ไก่มันสิ
อันนี้ป้าบักโง
มันเหมือนไข่แล้วสิ
อืม
เอาไปไว้ใส่จังซี่สิขายโลเนี่ยมันยากตัวนั้นน่ะก็เลยบ่เฮ็ด
อันนี้ก็มีกินเงินมานี่
บ่อึดครับตอนนี้มาแขว้งผมแต่ว่ามาแขว้งอันนี้ ผมเริ่มมาแขว้งมานั่นก็ มาแขว้งนั่นไม่ได้
ก็คิดว่าสิบ่อึดหยังดอกแต่ว่ามีหม้องปลูก
บ่อึดบ่มีแนวอึด
บ่อึดครับ
<laughs> เบิ่งชะอมเพิ่น
บ่อึดตอนนี้บ่อึดหลายอีหลีเด้อยาย
เนาะ
เพราะว่า
แต่ว่าเห็นแล้วว่าก็มีความสุข
<laughs>
บ่อึดดอกครับ หากินพวกนั้นบ่อึดแต่ว่าตอนนี้ก็
อันป้าบักฮุ่งต้นบักฮุ่งสิบ่ให้เป็นโรคบอกวิธีเพิ่นเฮ็ดแหน่ตา
บักฮวงนี่วิธีใดบัดนี้ว่ามา
เอาไตอิหยังก่อ
อันไต่โคดามาล่ะยาย
เออ
ที่อันเดียวกันว่าแสดง
อันเดียวกันเลยครับ
เพราะว่า
ว่ามันอันเดียวกันเลยไปใส่กล้วยใส่หยัง
อันเดียวกันเบิดเลยทั่วเพราะว่าไต่โคดามา
ยายเอาขี้ไก่มานี่ห่างเที่ย
มันมีนะครับมันมีเชื้อราไหม
มันบ่ทันโดนหมักมันจะเป็นเชื้อรา
มันมีเชื้อราเนี่ยที่มันเป็นเนี่ยเพราะย้อนขี้ไก่ที่เฮาลงไปนะเฮาบ่ได้
อืม
คือไอ้ไต่โคดามาที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่น้ำดินเฮาสิล่ะแต่ว่า
เออ
พอเฮาเอาอันเคอันนั้นมาใส่เอานี่มาใส่ปุ๊บมันบ่พอไอ้
อ่า
เขาเรียกว่าหยังก็จุลินทรีย์ตัวบ่ดี <laughs> มันหลาย
อืมบักฮุ่งเลยเป็นโรคแม่นบ่
มันก็เลยเกิดเชื้อราแล้วนี่พอมันเกิดเชื้อราปุ๊บเฮาก็เอาไตโคดามาราดเลยครับไตโคดามาเลี้ยงเอาเองเฮ็ดเองก็ได้ ตอนนี้เพิ่นให้จับกลุ่มกันพุ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แม่นครับ
พี่
อันบ่บอกยายแหน่ไปเอาไสไตโคโดมามา
ไปเอาอยู่อัน เกษตร
แล้วนึ่งข้าวจั่งใด
อันนั้นบ่ต้องยากมันดอกเขาเจ้าเฮ็ดเรียบร้อยแต่ว่ามื้อนั้นไปมันบ่มี
อืม
มันมีแต่หัวเชื้อมันซื่อๆผมก็เลยเอาหัวเชื้อมาแต่ว่าทันได้เฮ็ด
บักหุ่ง มันจะขึ้นมัน
มันคงเป็นนี่แหละนี่เอา
แต่
จะเป็น
ไว้
ว่าเขาเจ้า
อั่น
ซื้อ
เป็น
อย่างนั้นเอาไว้
เออ
รา
ซื้อว่ามันอันนี้
บัดทีนี้
ไว้
หามันขึ้นนั่นสิเออ
พ่อน่านเพิ่นก็เลยบอกวิธีการดูแลบักหุ่งบ่ให้เป็นโรค
นั่นล่ะแต่โคดามาล่ะยายแล้วก็อันหาก เรื่องหากนำบักฮุงเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ซื้อขิงไว้ร้อยนึงเสียวขิงมาปลูกเลย
บักฮุงมันแพ้อยู่อย่างหนึ่ง
อืม
ห้ามซ้ำห้ามมันให้ห้ามมันซ้ำ
เป็น
ห้ามชื้น
เป็นหยังก็ห้ามชื้นติ
ห้ามคันว่าห้ามชื้นแล้วเฮาสิเฮ็ดไดเฮาบ่
อันพูนขึ้น
ห้ามชื้นวิธีที่เฮ็ดห้ามชื้นได้ก็ต้องพูนมันขึ้นครับ
พูนขึ้น แก้
อืม
ให้มันสูงกว่า
พูนขึ้นคือจั่งเราเอาดินมากอง
ตัวเนี่ย แต่สมมติว่าเฮาอยู่ที่มันบ่ได้เฮาพูนขึ้นให้สูงประมาณ
อืมแม่น
แม่นครับให้สูงประมาณเนี่ย
รากเขาสิลงไปหาพื้นพอดี
หาก เขาสิลงไปฮอดแค่พื้นพอดีเขาจะบ่อันนั้น
เออ
แต่ว่าถ้าเฮาดูหากบางทีหากมันสิลอยได้ยายเห็นบ่
อืม
หากมันลอยหลายเนี่ยเห็นบ่ พอหากมันลอยมันก็ไอ้หากลอยนี่ล่ะตัวกินมันบ่แม่นหากตัวล่างมันเนี่ย
อืม
หากที่มันขึ้นมาเนี่ยแล้วที่นี่ไอ้ตัวเนี่ยเห็นบ่
อืม
เอามาลงไปมันแม่นเลยนี่
อืม
เชื้อรา นั่นแหละไอ้พวกนี้เลยได้เป็น เชื้อรามันก็เฮ็ดให้เกิด
จังว่ามันเป็นนั่นอีหยังก็ได้บ่ใครได้ใส่ใจเพราะว่าหนึ่งเราก็
อืม
เราก็เฮ็ดคักแล้วเนาะ
เฮ็ดคักหลา
เฮ็ดคักแล้ว
เฮ็ดคักแต่รู้จักต้องรู้จักวิธีแก้
แต่หากว่าฮู้จักวิธีแก้
แม่น
วิธีแก้ของมันก็คือเอาไตโคดามาราดครับ
เฮ็ดคัก
ราดจะให้
เดี๋ยวนี้ก็เลยว่าเฮ็ดเบาๆบ่ให้อยากให้เราเฮ็ดเราเฮ็ดมาคักเลย
อืม
เราเฮ็ดคัก
อืม
เราเฮ็ดแต่เราเปลี่ยนตัวนั้นพุ่นน่ะเราเปลี่ยนอยู่
แล้ว
อืม
หน้าตะกี้ปลูกอ้อยบ่ก็เลย
แม่นแม่นแม่น
มาจากไร่นามาดันเป็นไร่นามาดันเป็นให้เป็นคันแท้
อืม
แม่น
อันเฮ็ดส่ำนี่ล่ะพอดี
เออก็สิเฮ็ดพอได้ยาย
ส่ำนี้ล่ะยายมันบ่เมื่อย
ส่ำนี่พอดี
บ่เมียก็เฮ็ดซ้ำนี่แหละ
เป็นแบบเกษตร
เฮ็ดส่ำนี้ล่ะ
มันก็เฮ็ดได้หลาย
พอเพียงนี่
เออ
พอดี
ตอน
โอ้ยไร่กว่าๆพุ่นน่ะบ่อยู่กับมั่งไร่กว่า
อันนี้ไร่หนึ่งสองอันนี้ไร่หนึ่ง
เนี่ย
อันนั้นไร่หนึ่งฟ้ากล้วย
โอ
ๆนั่นน่ะ
ไร่หนึ่ง้เป็นสองไร่
ก็2ไร่พุ่นน่ะ
สองไร่กับ 65ตารางวาแม่น
2ไร่เหลือ
อืมมีซุอย่างในสวนเพิ่น
ซื้อ ที่มองซื้อเก่า
มีลำไยมี บ่อึดบ่อยาก
ถ้าดูสังเกตได้ยายสิบอกให้ฟัง ให้ตาน่ะอันนี้บ่เห็นหยังแม่นบ่นี่
ก็สิไว้กระเดือนดินเด้อพี่น้อง
บ่ต้องเด้
บ่ดิน
เอาเฮ็ดจากเสาหันมาครับ
บ่ดินเป็น
นี่ได้ยายจากเสาหัน
ลูกหลานหาเขาอย่างง่าย
มาฮอดนี่เอาบ่ได้เอาไกลเด้เอาแค่บ่เสาหันก็ได้เอาเสานี่ก็ได้
เอาจังนี้
จากนี่มาเนี่ย
อ่ะ
ยังเฮ็ดเป็นโดมนะ
อืม
แล้วยายขายนี่แล้วขายนี่ขาย ตอนนี้อันยังแพง ได้หูบ่ ผักชี
ผักชีหอมป้อม
เฮ็ดในโดม
โอ้หอมหอม
อันนี้บ่เฮ็ดซื้อทวนอย่างนี้
คันเฮ็ดได้เนาะ
อย่างนี้เจ้าอยากเฮ็ดบ่ว่าซั่น
บ่คันเฮ็ดดูเขาก็อยู่ลงทุน
บ่หลายครับมื้อหนึ่ง
ลงทุนเที่ยเดียว
เที่ยเดียว
อันลงทุนข้อยเห็นเขาตัดอยู่ประมาณหมื่นอันพะยาง
หมื่นกว่าบาท
พะยางเฮ็ดไว้
ที่ เฮ็ดขึ้นมาโค้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ย หมื่นกว่าบาทนึงบ่จังไงเราแค่นี้ก็อู้เหลือเฟือแล้วยาย
ถ้าเฮาบ่ยกโครงจั่งซั้นเฮาก็เอาตามดินเลยเฮาเฮ็ดเป็นเอาอันนั้นน่ะเฮ็ดเป็นคลองเป็นคลองเป็นคลอง
ถ้าบ่จังซั่นนี่เอาหม่องนี้นะยายเอานี่หม่องที่ยายเฮ็ดน่ะจังซี่
อืม ลองเฮ็ดลองเบิ่ง
หม่องเฮ็ดแม่นบ่
เออแม่น
เอาอัน ไอ้นี่ไหม ไอ้เขาเรียกหยังว่า กระเบื้องเก่าอะ
เออ
เอาขึ้นมาประมาณจังซั่นเนี่ยเอากระเบื้องเก่าขึ้นมาให้มันลอยดินจักหน่อยนึง แล้วก็หุ้มลงมาจังซี่หุ้มจากหันลงมาเนี่ย
อืมอืมอืม
บ่อืดเนี่ยผมว่านี่
อืม
ขนาดนี้ก็บ่อืดแล้วนี่
ส่ำนี้ก็เลยเนาะ
อืม
ปลูก
จากนี้ฮอดพุ่นน่ะ
อย่าเฮ็ดหลายก็ส่ำนี้ล่ะ
บ่ต้องเฮ็ดหลายครับเนี่ยแค่เนี้ย
หอมป้อม
เดี๋ยวก็สิซ้ำนี่มาหอมป้อมหอม
อันใดที่มันแพง
แต่ว่าย้ายซ้ำนี่เอาซ้ำที่เจ้าอันจากมองหันมาเนี่ย
สิปลูกอยู่บ่มีกินเด้มีแต่ผักอีตูเหลืออยู่นี่
เติบแล้วเด้
อืม
กับซุ่มนี่เลย
โอ้
เดี๋ยวนี้หอมผักชีผักบัวเฮาบ่ขาดตัวนี้
ขาดครับขาดตอนนี้บ่ว่าให้เขาขาดเพราะว่ามันนี่ไอ้ข้างบนเนี่ย
อืม อืม
พอมันซ่ามาปุ๊บเปื่อยเหมือนครับ
อ๋อ
ว่าอย่าให้ถือฝนน่ะย้ายเฮ็ดมาเนี่ยมาสมมุติมันว่า เอาเหล็กเนี่ย หรือไอ้ไม้ก็ได้
เอาไม้
ผาดมือมาเนี่ยแล้วก็เอาอันแค่ เอาอัน
บ่ให้ฝนถูก
แค่ลงเนี่ยบ่ให้ฝนถือมันน่ะ
อืม
สบายแล้วเนี่ย
อืม
เบิ่งผักแม่น
มองนี่ขาย เฮ็ดหอมป้อมได้สบาย
แม่น แม่นซ้ำเจ้าสิขาย
อืม
เออทำยาก
นี่
อืมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง
สิขายหน้าบ้านนี่เฮ็ดหอมป้อมได้สบายเนี่ยผมว่าเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
นี่ท่าน ตั้งแต่พุ่นฮอด